สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายพี่น้อง มื้อนี้สาวไหมสิพามาอันเก็บผักพี่น้อง เก็บผลผลิตครั้งแรกจ้ะพี่น้อง อันนี้ทดแปลงนี้ทดลองปลูกจ้ะ เพิ่งเก็บผลผลิตครั้งแรกดีใจค่ะพี่น้อง บ่เคยปลูกก็ตอนแรกก็คิดว่ามันยากจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะใหญ่แล้ว แต่ว่าอันนี้ยังบ่ถึงกำหนดดีปานใดอยู่จ้ะ อันนี้เพิ่งจะได้ประมาณ สามสิบห้ามื้อจ้ะ ปกติต้องประมาณห้าสิบมื้อจ้ะยังสิเก็บได้ อันนี้พอดีเพิ่นอยากก็เลยเก็บไปให้เพิ่นก่อนจ้ะ ผลผลิตครั้งแรกจ้ะ ดีใจพี่น้อง ปลูกบ่ยากเด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกแบบไม่ไม่บ่ต้องใส่โรงเรือนนะจ้ะพี่น้องลงดินธรรมดาเลยจ้ะนี่จ้ะ แบบบ่ต้องมีโรงเรือนจ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปสาวไหมจะลงไอ้วิธีการเพาะเม็ดแล้วก็อัน เริ่มเริ่มปลูกเริ่มเพาะนะจ๊ะว่าใส่เวลาจัก จักเอมือจักมือจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อๆไปสาวไหมสิมาลงให้เมืองอีกอีกเทื่อนึงจ้ะวิธีการปลูก สำหรับคลิปนี้ฝากฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนจ้าพี่น้อง ซอยเป็นกำลังใจให้สาวไหมในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า